ลง ชิปและรีโมทใหม่ของ Toyota Vios นะครับผมสาธิตการลงนะครับผมตัวลูกค้าเอามาทำเพิ่มนะครับ ลูกค้ามีดอกสำรองไม่มีรีโมทนะครับผม ทำดอกรีโมทใหม่ครับ ลอง test ดูนะครับผม เสียไปนะครับ โอเค สตาร์ทติดนะครับผม สตาร์ทติดครับ สตาร์ทติด โอเค เอามาลองดูรีโมทกันนะครับผม ล็อก นี่ครับ ล็อก ล็อก กดล็อก ล็อก เรียบร้อยครับผม